ปีพุทธศักราช 2408 สงครามโลกครั้งที่สอง ได้เกิดมหาสงครามระหว่างฝ่ายอักษะ ต้องการขยายอำนาจในทวีปเอเชีย ได้ประกาศนโยบายเป็นกลางไม่เข้าข้าง 14 ญี่ปุ่นขยายทิ้งขีปนาวุธสู่รัฐฮาวาย จึงทำให้สหรัฐหลีกเลี่ยงสงครามครั้งนี้ไม่ได้ไทย ได้เข้าสู่สงครามโลกแบบกระทันหัน ญี่ปุ่นได้ใช้ประเทศไทยในการตั้งเป็นฐานทัพอยู่ที่จังหวัดราชบุรี และได้เกณฑ์เชลยศึกสัมพันธมิตรจากต่างชาติแขกมาลายูไปประเทศพม่า ระยะทางกว่า4และต้องการให้แล้วเสร็จภายใน1 ปี โดยเริ่มสร้างจากสถานีหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรี ลัดเลาะที่ประเทศญี่ปุ่นรถไฟนั่นก็คือ บ้านท่าขนุน
ไวๆหน่อย
เอ็งจะไปจริงๆหรือวะไอ้มั่น พวกคนแถว
เออ พ่อหนุ่ม
คือฉันสองคนอยากจะมีเงินนะจ๊ะ นายทหารพอจะรับฉันเข้าทำงานได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ได้สิ
เท่านั้น ที่เข้ามาขายแรงงาน แต่ยังมีกลุ่มคนพม่า อินเดีย มาเลเซียเข้ามาขายแรงคงใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ในช่วงเวลากลางวัน มีการละเล่น งานรื่นเริง การค้าขาย รวมไปถึง การนำสินค้าไปขายยังสถานีรถไฟ บ้านท่าขนุนด้วยเช่นกัน
ชีวิตชีวาศาสนาพระมหากษัตริย์ ทูลเทิดทูนเป็นที่บูชา ใจไม่เสียฉันทำไม่เป็นฉันไม่เคยเห็นกรมศิลปากรท่านี้ใช่หรือไม่ใช่ท่านี้ใช่หรือไม่ใช่ฉันไม่เคยไปกรมศิลปาหรือไม่ใช่ฉันไม่เคยไปกรมศิลปากร สุขเอ่ยดึกกันจะแล้วล่ะนะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าอาวรณ์เราร้อนหรือไทยหากแม้ว่ามีความดีโอกาสนี้มาสนุกกันใหม่ ขอวอนองค์พระนารายณ์จงให้มี
เองล่ะ
อีกแล้วเหรอ นี่ฉันไม่เอาด้วยแล้วนะทองคู่ ทหารญี่ปุ่นน่ากลัวจะตาย ถ้าเขาจับได้ว่าเราแอบนำอาหารไปให้เฉลย เราสองคนถูกน้ำมันกรอกปากแน่ๆ
ยิ้มมุมปากแบบนี้กระผมว่าหมอตกหลุมรักใคร
เพอเจอหน้า สูง มีพื้นที่โล่ง ยายไกรได้เมตตาแก่เหล่าเชลยให้ได้อาศัยหลับนอนบริเวณใต้ถุนบ้าน ตะวันจะตกดินแล้ว ดับกองไฟเร็วๆถ้าเครื่องบินมาเดี๋ยววิ่งกันไม่ทันนะ
จ้าพี่
ไม่ทันแล้ว
พาเด็กๆกับผู้หญิง ไปที่หลุมหลบภัยก่อนเร็ว
มีคนเจ็บอยู่ทางนี้
ผมเป็นหมอครับเดี๋ยวผมดูแลเอง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
งั้นรบกวนคุณช่วยดูแลเด็กๆแทนผมทีนะครับ
อ๋อ
ภายใต้สงครามที่น่าหวาดกลัวนั้น กลับเป็นสื่อกลางของความ ของสาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง และหมอชาวญี่ปุ่น นั่นก็คือ คุณหมอเกอิซัง กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง การผมอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอีก
คุณ ไม่กลับไม่ได้เลยคะ
อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ตองคูครับ แต่ผม ต้องกลับไปตามหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศของผม คุณตองคู เก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไว้แทนหัวใจของผมที่มีเพียงคุณนะครับ หากวันใดที่คิดถึงผม ให้ดูผ้าเช็ดหน้านี้นะครับ
ฉันจะดูแลผ้าผืนนี้ด้วยหัวใจของฉันค่ะ